ตาเอ ตาเอ
ว้าย
ตาเอ
ครับ ว่าไปไหนเนาะ ย้ายก็มาว่ามันสิบ่นำมาเนาะ
ว้าย นำหาอยู่สองมื้อแล้ว ไปจังได๋ ว้าย จังได๋ พี่น้องเพิ่นถามหา
จังได๋ขนขวาง ว้าย เขาให้ว่าดึงใส่เกียงเลยล่ะ ไปงวดบางหัน
เออ แม่นอยู่ ครูบาใหญ่ แม่นอยู่
เต็มเกือบ
วิ่ง 0 บนล่าง 0 ตัวเดียว
บอกตรงๆ เลย
03 05 07 08 09 โอ้ แน่นอนอยู่
เต็มเกือบเลยวันเถาะ <coughs> แต่ว่างวดนี้บ่ทันได้เฮ็ด อีกจังมาตามก่อนนั่น เพราะว่าเอาฝันก่อนเนาะ
ว่าสิถามจังซี่ล่ะ ว่าสิถามว่าฝันบ่มาอยู่เฮือนหลังเก่า ย้ายเข้ามาใหม่เนี่ย
มามื้อ
เดี๋ยว
แรกบ่ฝันได้
เดี๋ยว อย่าฟ้าวฝัน ให้เพิ่นเบิ่งก่อน
นี่
เนี่ย
บ้านนี่ล่ะ
บ้านหลังนี้น่ะถืกลอตเตอรี่หก เอ้ย ห้าตัว ตัวที่หกเฉียดขนแตก เกือบเป็นสวอย
ได้รางวัลที่ 5 ก็อยู่นี่ล่ะ
แม่น นี่บ้านหลังนี้เพิ่นโชคดีนะครับ
แม่น
ลุงของเก่าเคยลงคลิปกับพ่อเฮง คลิปแรกเลยคือเพิ่นซื้อเลข เพิ่นซื้อลอตเตอรี่นะครับ ซื้อลอตเตอรี่ผิดรางวัลที่ 1 ตัวเดียวเกือบซอก
หมู่มา หกตัว หาบ่ได้
เออ
งวดสองมาอีก มาบอกอีกก็หาบ่ได้อีก
เออ
หาได้แต่ว่า
นี่ปัดที่นี่คันซื้อลอตเตอรี่ชุดใดนี่แบ่งเครื่องกันเด้อไทเฮา
ว้าย บ่ได้ว่าแล้ว
เพราะว่า
บ่ได้ซื้อโดนแล้วเด้
พ่อใหญ่เฮงก็คิดว่าพ่อใหญ่ของเก่าสิโชคดีอยู่ คันกลับขึ้นมาบ้านหลังนี้หลังเก่า
ตะกี้ไปอยู่นี่บ่มีหยังนี่ ให้พี่น้องเบิ่งแน่ผุ่นรถ หลายเท่าเด้นั่น
เออ ก็หลายอยู่ รถ
ถ้าหลอกซาเล้ง
ซาเล้งก็ติดต่อได้คือเก่า
หม่องเก่า คือเก่าเหมือนเดิม อยู่นี่แฮงหม่องต่อหลายกว้างพุ่น
กว้างขวาง
เครื่องไม้เครื่องมือบอกเพิ่นแน่
บอกอยู่
พี่น้องแน่นั่น
บอกแล้วว่าคันอันผู้ใดอยากได้ซาเล้งหรืออยากซ่อมรถ อยากขายรถ มาหาพ่อใหญ่ของเก่าคือเก่า รถมือสอง ซาเล้งก็จอดเต็มอยู่คือเก่าเด้อนี่นะครับ
พุ่นทางในพุ่นก็มี
พุ่นทางในก็มีต่อไว้
พุ่นน่ะ
ขนมาเสียสิขนแล้วเป็นอาทิตย์
จังว่านั่นไปนำหาใส่ก็บ่พอ ไปพุ่นก็ลัดมาพี้ มันลัดได้หลายทางเนาะ
ยังว่า
เอามา
เอา
ให้เพิ่นเบิ่งแน่นั่น พระใหญ่ที่ตะเจียน
ใส่ โอ้ ให้
พี่น้องทำบุญ
เดี๋ยวจะให้เพิ่นเบิ่งอีกอยู่
มานั่นล่ะ จังว่าฝันเมื่อคืน
อ้าว ฝันว่าจังได๋ เอามากันนะ
เพิ่นว่าแม่นั่นนำมา
พี่น้องเพิ่นฟัง
เอาเงิน กูเอาเงินมาให้ว่าซั่น เอ้า เงินนี้หยังแม่ แม่เราเสียแล้วล่ะ เว้าว่าเราเสียนั่นอายุ โอ้ย บ่แม่นสิเท่าไหร่ 80 อยู่บ่ ลาวนั่น 88 กว่าอยู่ดิ ประมาณ 83 พ่อกับแม่เสียต่อกันเลย
เพิ่นมาหา
เออ ฝัน คือก่อนนี่เอากระดูกเพิ่นมานำ กระดูกแม่น่ะเอามานำ
กระดูกเพิ่นมาพร้อม
แล้วบัดนี้แล้วกลับขึ้นไปเข้าโบสถ์ ลุงเก่าก็เลยไปบวช บวชแล้วเอาดูกเข้าโบสถ์ให้แม่ กับพ่อน่ะ เอา เพิ่นว่าอันเอาดูกเข้าธาตุ บ่แม่นเอาเข้าโบสถ์ <laughs> เว้าผิด เอาดูก เอา
เว้าผิดเขาเจ้าก็หัวขวัญแล้วผู้เบิ่ง
เอากระดูกอันแม่นั่นเข้าธาตุพี่น้อง เอา เว้าผิดเว้าใหม่ได้อยู่ดอก
เออ เว้าใหม่ได้อยู่
บ่แม่นตัดผมผิด
เออ
ร้านก็กว่าเก่าพี่น้อง
คันตัดใหม่
ว่าจังซั่น เออ บัดนี้ จะว่าฝันจังไหน ฝันว่าแจ้งเลยเด้ นับบ่หมดเงิน
ฝันว่าได้
มันหลายโพด
เพิ่นเอาเงินมาให้ซั่นบ่ หรือจังได๋
แม่นั่นเอาเงินมาให้
โอ้
ผู้แม่บ่นุ่งเสื้อ ลาวก็บ่ใคร่นุ่งว่ามันฮ้อน เออ ลาวบ่นุ่งเสื้อ แต่ว่าลาวหอบเงินมา มาให้ ห้วย หลาย หลายจนนับจนแจ้งละไป จนฮู้เมีย จนได้ 20 พุ้นละ 20 มื้อพุ้นละ ห้วย บ่แม่นฝันตัวนี่ว่าซั่น
โอ้
ปุ้นเด้ กลับมานอนอยู่นี่
ฝันดีตอนนี้
ห้วย เว้าบุญมานี่ ผู้ใดคนจริงลูกผู้เด็กกันเว้าถึงนั่น
นี่ โอ้
ห้วย ยาบขึ้นเลยแล้ว
ยาบขึ้นเลยครับ
ว่าแม่มา พ่อบ่มา มาแต่แม่ ว่า อัน ว่าเพิ่นเงินนั่น มีแต่ใบงามๆเด้ เพิ่นเอามา เพิ่นหอบมาเลยนะ
ใหม่ๆ ติ
หอบ ก็สิว่ายากคักซั่นตัวเนาะ เบิ่งแล้ว สิว่าลูกยากมันบ่
ก็สิเห็น
ยากนำเงินแหม นี่ยังที่เงินเด้นี่ ที่เร่ร่ายอยู่นี่
มีแต่เงินทั้งนั้น
เงินอยู่ แต่ว่าหังมันบ่ มันนานได้ติเด้อบ่เพิ่นว่า
เพิ่นเลยหอบมาให้
เพิ่นเลยหอบมาให้ ก็แสดงว่าหอบเงินเข้ามานำนี่ เพิ่นก็เลยสิหอบมาตื่มให้ แต่ว่าปู่น่ะบ่ทันเอามา วันพุ้นละศีลใหญ่ เพิ่นอยากเข้ามาอยู่ เพิ่นว่าให้เอารถไปฮับนั่นล่ะ จั่งสิเข้ามาได้
จั่งสิเข้ามาได้
เออ เพราะว่าเพิ่นบ่ย่าง เพิ่นเมื่อยว่าซั่น
เพิ่นอายุหลายแล้วเนาะ
แม่น เพิ่นว่าให้ไปฮับมาแหน่ว่าซั่น ตอนมาพักอยู่หั่นงวดก่อนนั่นล่ะ เข้ามาบ่ทันฮอดพี้ดอก เพิ่นมาบอกนั่นล่ะ ปู่บอกว่า คือเขาไปนำอยู่เด้ แต่ว่าหัง ก็สิว่าเฮาบ่เอามาให้จังไดนะ
ครับ
ครับ มันค่ายากอยู่ ก็เลยบอกเพิ่นไว้แล้วล่ะ ว่าแต่ศีลก่อนพุ้นละ พุ้นละ ผู้ศีลใหญ่พุ้นละ จังสิเอามานะ
ครับ
จังสิไปฮับมา เอารถไปฮับมานะ
ครับ ความฝันนี่เฮาสิตีจังไดบัดนี้
โอ้ย
เพิ่นให้มาจังซั่น
แม่นี่สิตีว่าจังได ลูกสิตีว่าจังได เพิ่นเอาเงินมาให้นี่ เงินนี่คือหลายแท้ หลาย หาว่ามีแต่เงินใบวันเถาะ เดี๋ยวนี้
เกี่ยวบ่เนี่ย
โอ้ย
เกี่ยวบ่เนี่ย นี่ไหม ทางเทิงนี่
โอ้ย ก็คิดว่าอันแล้ว อายุเพิ่นกับนี่มันใกล้กันเด้
กับบ้านเลขที่เนี่ย
แม่น ว่าจำบ่ได้อัน แต่ว่าอันเพิ่นตื่มให้นี่สิบ่ แม่นอยู่บ่เสยเลยเดี๋ยวนี้ 85 นี่ละ 10 เคยฝันจังซี่กันมา กับของแม่เฮือนหลังนี้ มันเคยออกฮอด 851 850 อันนี้ 510 ก็เคยออกเด้
เลขสี่ตัวอยู่นี่
แม่น บ้านนี้ดีอยู่แล้วรวยเด้นี่ ได้ล่ะ บ้านเลขที่นี่
อยู่ก็อยู่บ่คือบ้านคือเมืองเขา
เออ แม่น เบิ่งรถนั่น บ้านนี้ดี ผู้ใดบ่เอาดีออก เห็นแต่สระอีพี่น้อง
ก็เลยว่าดี
เออ ก็ดีตัว
ก็ดีดีเนาะ
ไว้เอาติดไว้ว่าบ้านนี้ดี เลขที่ 85 หมู่ 10 อยู่แล้วรวยเด้นั่น
แต่อยู่ก็บ่คือบ้านเขา
เออ แม่น อยู่แล้วก็รวยเลยนั่นตัว ก็ฝันกัน ก็ฝันคักเนาะ ว่าสิว่านี่ จังได๋สิเอาเงินนำมาให้คักแน่ปานนั้น จนนับจนแจ้งเนาะ เนี่ย แต่ว่านับเงินหอบนั่นนี่บ่แล้ววันเถาะ หลายหลาย
85 หมู่ 10 8510
นี่แหละ
ฝันมาได้เงิน ต้องเกี่ยวกับบ้านเลขที่แน่นอนเนาะ
แม่น กับอายุเพิ่น
กับอายุเพิ่น อายุเพิ่นก็ 80 กว่าเนาะ
80 กว่าอยู่ 83 84 85 ประมาณนี้ล่ะ ได้ เอาบ่นุ่งเสื้อนี่ล่ะ แล้วเพิ่นหอบเงิน หอบเงินใส่เอิกมา แล้วก็นุ่งสิ้นผืนใส่ให้ลาวหั่นล่ะ ตอนลาวเสียไปแล้วก็ไว้วางลง ให้ว่าวางใส่ ว่ามันอยู่เดิ่นเฮือนนี่เด้ จังตอนนับนี่ เพราะว่าเฮียนก็กว้างเนาะ มันห้วย น้องศาลาอยู่น้อยเดียวจะแนกกันว่าบุญทั้งไงนั่น ขี้คร้านกวาดพี่น้อง
แต่ว่าหัวตะใหญ่เข้ามา คร้านเก็บคร้านกวาด ท่านได้เก็บกวาดแล้ว
ท่านได้เฮ็ดอีหยังอยู่ มันให้ว่าตั้งแต่ข้างเฮือนข้างซานก็หัวเฮ็ดบ่ทันแล้วอยู่พุ้น ครัวก็บ่ทันมี เพราะว่าหยังมันจุจาหาแลน คือเพิ่นว่าน่ะเนาะ ผู้เฒ่าเนาะ เพิ่นพาว่า
แม่นล่ะ
แต่ว่ากลับมาอยู่นี่ มัน
มักสิโชคดี
มักสิโชคดีเลยล่ะ ว่าผู้ใดเคยติดตามนี่ ตามไปเรื่อยๆ เด้อ ฝันว่าได้ตึกแหก็ถืกได้เลขแม่
เนาะ ตะกี้ฝันว่า อิหยัง ตะกี้ฝันว่าตึกแหเนาะ 85 80 เนาะ ตะกี้เนาะ
ไม่เต็มเกิบเลยแล้วนะก็ได้ แต่ว่าลุงของเก่านี่ คันเลขออก 80 นี่ คันว่า 80 นี่ออกโลดงวดใดงวดนั้น 0880 นี่ งวด 980 งวดอยู่สามไส้นี่ก็บ่แม่น
โอ้ย
เต็มเกิบบ่นะ
ให้มาข้างบนนี้อีหลีแล้วเนาะนี่เนาะ
เออ
สาธุเด้อ ให้มาบ้านเลขที่ของเพิ่นนี่ ของเก่าอีหลีเด้อ
850 อย่าถิ่ม 8 ว่ะ งวดนี้ แต่ว่าสูตรบ่ทันได้เฮ็ดดอก
เอานี่ไปก่อนเนาะครับเนาะ เอาพี่น้องไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ ไปพิจารณาเบิ่งนี่ บ้านเลขที่เพิ่นนี่เป็นโชคลาภแล้ว เพราะว่าเพิ่นย้ายเข้ามาปุ๊บเพิ่นก็ฝันดีโลด ฝันว่าแม่เพิ่นเอาเงินมาให้บักหลายหนึ่งว่าซั่น
ผู้ใดสิฝันว่าได้เงินมานี่แม่ เงินนำมาให้
พิจารณาเบิ่งครับ
หอบ
ความฝันของเพิ่น โชคๆ หมานๆ กันแล้วกันทุกท่านทุกคนนะครับ เดี๋ยวมาพบพ้อกันใหม่กับแนวทางของเพิ่นนะครับ เพิ่นตั้งหลักได้ซะก่อน ตอนนี้เพิ่นตั้งหลักทันได้อยู่ ย้ายหน้าย้ายหลังเมื่อย
บัดนี้โทรศัพท์ก็ทิ่มเสีย
เออ เอา
โทรเข้าบ่ได้เด้อ โทรหาพ่อใหญ่เฮงเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับผมครับ เอา ผู้ใดมีหยังโทรมาหาพ่อเฮงครับ
จังใดก็ได้
โชคๆ หมานๆ อยู่ดีมีแฮงสุข